NVIDIA เนี่ยครับได้มีการเปิดตัว GeForce RTX 40 Series ไปสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับและหลายๆรุ่นก็มีการ refresh หรือว่าเปิดตัวรุ่นซอยเข้ามาแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับในรหัส Super ไม่ว่าจะเป็น 4080 4070 แล้วก็ Ti นะครับก็มีการเปลี่ยนเป็นรุ่น Super เพิ่มเติมเข้ามา ปรับราคาใหม่ปรับสเปคใหม่นิดๆหน่อยๆนะครับส่วนรุ่นที่มันรองลงมาตัว 60 Ti 60 อะไรต่างๆเนี่ยครับมันจะมีการอัปเกรดอะไรเข้ามาหรือเปล่านะครับวันนี้ฮะเราได้ข่าวมาจากแหล่งข่าวต่างประเทศนะครับว่า NVIDIA เนี่ยอาจจะมีการเตรียม refresh ตัว RTX 4070 4060 Ti แล้วก็ 460 ธรรมดานะครับแต่ว่า refresh ในที่นี้ก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าไม่ใช่อะไรที่คุณต้องมาตื่นเต้นแต่อย่างใดนะครับในขณะที่ตัวซูเปอร์เพิ่งเปิดตัวไปเนี่ยพวกนั้นเนี่ยครับก็ต้องยอมรับว่ามีประสิทธิภาพที่แตกต่างไปจากเดิมนะครับอาจจะแตกต่างมากแตกต่างน้อยแต่ว่าก็ที่แน่ๆเนี่ยราคามันเปลี่ยนไปแน่นอนนะครับแต่พวกที่เราจะพูดถึงในวันนี้ 70 60 Ti และ 60 เนี่ยครับมันมีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงในเรื่องของสเปคนะครับข้อมูลตัวนี้นะครับมาจาก Hardware Leaker นาย Mega Size GPU นะครับคนนี้คือชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเขาแบบปล่อยข่าวหลุดอะไรต่างๆเกี่ยวกับการ์ดจออยู่บ่อยพอสมควรนะครับเขาบอกว่าทางแหล่งผลิตเนี่ย NVIDIA ได้บอกมาว่ามีแผนที่จะเปลี่ยนตัว GPU ให้กับการ์ดรุ่น Mainstream หลายๆตัวนะครับโดยที่สเปคอะไรต่างๆอาจจะไม่แตกต่างกับตัวเดิมแต่ว่า GPU เนี่ยเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนเอ๊ะหลายๆคนสงสัยนะครับว่าไม่ได้ต่างสเปคจากเดิมแต่ว่าเปลี่ยน GPU นี่มึงเปลี่ยนยังไงวะมาตามนี้เลยนะครับอย่างแรกนะครับตัว RTX 4070 นะครับปัจจุบันนะฮะจะใช้ซิลิคอนรหัส AD104 คือ Ada Lovelace นะครับ AD104-251 นะครับตอนนี้หลังจาก refresh นะครับจะเปลี่ยนเป็นตัว AD103-175 แทนนะครับ RTX 4060 Ti นะครับจากเดิม AD106-351 จะเปลี่ยนเป็น AD104-150 นะครับส่วนตัว 460 ธรรมดานะครับจะเปลี่ยนจาก AD107-400 ไปเป็น AD106-255 นะครับโดยจะกำหนดการเริ่มตัวแรกนะครับ RTX 4070 ก่อนเลยในเดือนนี้นะครับนั่นหมายความว่าอีกไม่กี่วันนี้ก็น่าเปลี่ยนไปแล้วนะครับและต่อมานะครับก็จะตามมาในช่วงเดือนเมษายนกับอีก 2 รุ่นที่เหลือนะครับซึ่งถ้าเรามามองไอตัวรหัสของตัว GPU จริงๆเนี่ยก็น่าจะพอเข้าใจได้นะครับว่าเหมือนเป็นการเอา GPU ที่มันอยู่ในการ์ดรุ่นใหญ่กว่ามาใส่ในการ์ดรุ่นเล็กลงมานั่นเองนะครับตามหลักการแล้วก็แปลว่ามันควรจะแรงกว่าใช่ไหมก็ใช่แต่ว่าในความเป็นจริงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเพราะว่าในวงการคอมเนี่ยมันไม่มีหรอกครับว่าใครจะแรงกว่าใครตามไหนแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับการตั้งสเปคมาของผู้ผลิตเท่านั้นนะครับตอนที่ NVIDIA เนี่ยเอาชิป AD104 ใช้ปัจจุบันเนี่ยเขาก็เอาซิลิคอนมาเกรดหนึ่งนะครับแล้วก็มาล็อกสเปคให้เป็นประมาณนี้ในอนาคตนะครับจะเปลี่ยนเป็น AD103 เนี่ยก็หมายความว่าโอเคเป็นซิลิคอนของตัวที่มันใหญ่กว่าจริงแต่ว่าเขาก็เอามาล็อกสเปคให้มันเท่าตัว AD104 ตอนแรกได้อยู่ดีนะครับนี่แหละเข้าใจใช่ไหมครับว่าต่อเป็นซิลิคอนคนละรุ่นแต่ว่าตราบใดก็ตามที่เขาเอามาล็อกสเปคเนี่ยมันก็จะมีความแรงได้เท่าเดิมนะครับแล้ว NVIDIA จะทำอย่างนี้เพื่ออะไรนะครับทำไมถึงไม่ปล่อยความแรงให้มากขึ้นนะครับก็ถ้าปล่อยความแรงให้มากขึ้นก็หมายความว่าเขาต้องมีการจัดการ segment product ของเขาใหม่อีกสิแล้วทีนี้ถ้า 4070 มันแรงประมาณนี้และตัวซูเปอร์จะไปอยู่ที่ไหนอะไรอย่างนี้เขาก็เลยไม่เลือกอย่างนั้นนะครับแต่ว่าเป็นการเลือกเปลี่ยนตัวซิลิคอนเฉยๆและสาเหตุที่เปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนเพราะอะไรมีความจำเป็นต้องเปลี่ยนหรือเปล่า อันนี้เป็นการจัดการ supply ภายในของเขานะครับพูดง่ายๆว่าคือไอ้ GPU ชิปซิลิคอนตัวไหนก็ตามที่มันควรจะอยู่ในรุ่นสูงกว่านี้แต่ว่ามันทำประสิทธิภาพได้ไม่ดีเท่ารุ่นสูงกว่านี้ก็เลยเอาออกมาแล้วมาตัดสเปคมาล็อกสเปคให้เป็นรุ่นต่ำกว่านั้นเองแทนที่จะเอาไปเหลือทิ้งก็เอามารีไซเคิลแบบนี้ไงฮะพอเข้าใจใช่ไหมเป็นการบริหารต้นทุนอย่างหนึ่งของเขาครับอีกเหตุผลหนึ่งนะครับก็คือน่าจะเป็นเพราะว่า demand หรือว่าความต้องการการ์ดจอในรุ่นพวก Full HD อย่างเช่น 460 แล้วก็ 460 Ti จากฝั่งประเทศจีนและโซนเอเชียอื่นๆเนี่ยครับเขามีความต้องการเพิ่มขึ้นนะครับทำให้ NVIDIA ต้องบริหารจัดการสต็อกให้ดีมากขึ้น เพราะว่าตอนนี้ฮะมันก็เป็นรุ่นแบบปลายซีรีส์ RTX 40 แล้วด้วยสินะ อีกไม่นานก็จะเปิดตัว RTX 50 แล้วนะครับ การที่เขาจะมาเปิดลายการผลิตใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นอะไรที่ดูลำบากหน่อยนะครับเขาก็ต้องมีการรีไซเคิล CPU ตัวเก่าๆแบบเอามาตั้งสเปคให้ใหม่เพื่อขายในรุ่นที่ต่ำกว่า พวกนี้ครับจะเป็นการบริหารจัดการ supply ที่ดีเป็นอย่างมากนะครับในขณะที่เขาเองเนี่ยจะได้ไปโฟกัสด้านอื่นนะครับไปโฟกัสด้านการ์ด AI ที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับก่อนจะไปสรุปกันนะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ แต่สุดท้ายต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าทั้งหมดนี้ก็ยังเป็นข่าวลือนะครับเป็นแค่คำพูดจากผู้ใช้ Twitter คนหนึ่งเท่านั้น ผมก็เอามาเล่าให้คุณฟังเฉยๆนะครับแบบนี้ผมจะโพสอะไรก็ได้เหมือนกันนะครับผมจะบอกว่า NVIDIA เปิดตัว RTX 50 เมื่อลืนนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะมันก็ไม่ได้มีมูลแตกต่างกันนะครับเพียงแค่ว่าต้องบอกไว้ก่อนว่าข่าวของคนนี้มันก็มีความเป็นจริงหลายรอบนะครับแล้วก็มีความไม่จริงมาเหมือนกันนะครับอันนี้เราก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นยังไง แต่ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามนะครับสำหรับผู้บริโภคอย่างเราไม่ได้มีผลอะไรนะครับเพราะว่าเขาคงล็อกสเปคมาให้เท่ากับรุ่นเดิม เพียงแค่ว่าสำหรับคนที่เอาไปขายหรือว่าร้านอะไรต่างๆเนี่ยจะสามารถแบ่งสต็อกได้ชัดเจนมากขึ้นว่าโอเค อันนี้เป็นการ์ดที่มันใช้ GPU รหัสเก่าเป็นล็อตเก่า หรือว่าคนที่ใช้การ์ดตัวนี้มี GPU รหัสใหม่ก็เป็นล็อตใหม่เอาไปขายอาจจะได้ราคาที่ดีกว่าเพราะว่าการ์ดมันสดใหม่กว่าอะไรอย่างนี้ก็มองกันก็ได้เหมือนกันครับ